ลุงนนท์กลายเป็นลุงนวลไปเลยสงสัยได้ยินเสียงของลุงนนท์ก็เลยดีใจเกินครับก็ขอบคุณมากครับนะครับ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับลุงนนท์ด้วยนะครับก็ขอขอบคุณพี่น้องทุกท่าน เมื่อวาน ว่าจะนั่งไลฟ์สดกับขุนกะเพราเรื่องเล่าจากนักรบนะครับว่าจะดวล ฝีปากดวลคารมกันสักหน่อยนะครับแต่ว่าฝนตกเมื่อวานฝนตกนะครับ ฝนได้โปรยปลายมาอย่างหนักฟ้าผ่าฟ้าร้องเปี้ยงปังเปี้ยงปังนะครับบรรยากาศ เมื่อวานค่อนข้างที่จะน่ากลัว แต่ว่าฝนก็ตกนะครับพี่น้องแต่ว่าตกลงมาไม่แรงเท่าไหร่ นะครับ แต่ว่าโอ้บรรยากาศน่ากลัวนะครับก็รีบ ขึ้นเต็นท์เลยเมื่อวานนี้ ครับขณะนี้นะครับพ่อพายนะครับก็หันหน้าไปทางจ่านิดนะครับ จ่านิดนี่ก็เป็นเหมือนเขาเรียก อะไรตะพุนเหรอ ตะพุนช้างเหรอ ตะพุ่นช้าง รับหน้าที่เป็นตะพุ่นช้างนะครับก็นำ เขาเรียกว่า เป็นหญ้าเนเปียนะครับเอามาให้พ่อพายก็ น่าจะหิวแล้วนะครับโอ้โหดูเคี้ยวกลุ่มกลุ่มกลุ่มโอ้โห ถ้าลุงนนท์กินได้นะ จะเข้าไปร่วมแจมเลยพี่น้อง <laughs> เห็นไม่มีการพาดพิงแล้วคุณก็เอาเรื่องเล่าจากนักรบ คุณเกษณีสวัสดีครับลุงนนท์สวัสดีครับสวัสดีครับ นะครับ บรรยากาศช่วงนี้นะครับก็เป็นไปด้วยดีนะครับเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมานะครับก็มี คุณลุงนะครับ 4-5 ท่านก็ได้เดินทางเข้ามาในพื้นที่บอกว่าจะเดินทางไปจังหวัดสุรินทร์ไหนๆก็ผ่านมาแล้วก็อยากจะมาเยี่ยมพ่อไผ่เอกชัยไว้อย่างนั้นนะครับก็เดินทางเข้ามานะครับจากนั้นก็มา จุดธูปนะครับขอพร ศาลปู่ประกรรมย่าประกรรม แล้วก็มาชมพ่อไผ่เอกชัยอยู่ชั่วครู่จากนั้นก็กลับไป ภาพนี้ก็หายากพี่น้องเนี่ยภาพที่เอาต้นหญ้าขึ้นไปพาดบน ด้านหลังนะครับเหมือนไล่ยุงเหมือนอะไรต่างๆเนี่ยเป็นภาพพวกนี้นะครับหายากนะครับ แต่ว่าลุงนวลมานั่งอยู่ด้านนี้นะครับก็จะได้เปรียบนะครับเห็นไหมเขาไล่ยุงเขาสะบัดทราย คือ กินไปด้วยเล่นไปด้วย วันนี้ดูพ่อพาย มีความสุขเห็นไหมพี่น้องโอ้โห มีความสุขไหมพ่อพาย ก็มีพี่น้องหลายท่านอาจจะสงสัยว่าเอ๊ะทำไมลุงนนท์ใช้เขาเรียกว่าหัวข้อบนปกว่า คุยกับ พ่อพายเอกชัย นะครับมูลเหตุนะครับที่ลุงนนท์ ขึ้นปกแล้วก็เขียนหัวข้อว่าคุยกับพ่อพายเอกชัยนะครับเพราะว่ามันมีบางครั้งบางคราวเนี่ยนะครับก็จะ ทักทายมีจะพูดคุยกับพ่อพายเอกชัย นะครับก็มีการ แย่พ่อพายเอกชัยบ้างบางครั้งบางโอกาส นะครับแล้วก็แซวน้องๆนะครับไม่ว่าจะเป็นควันต้าจานิด แล้วก็อีกหลายท่านเหมือนกันนะครับก็ทักทายกัน เพื่อให้พี่น้องได้รับรู้บรรยากาศ ภายในศูนย์อนุรักษ์ช้างทองคำ ตำบลห้วยแห้งอำเภอแก่งคอยจังหวัดสระบุรี นะครับ ก็มีพี่น้องหลายท่านเหมือนกันก็สอบถามเข้ามาบอกว่าหากอยากจะเดินทางเข้ามาที่ศูนย์อนุรักษ์ช้างทองคำ ควรจะทำอย่างไรว่าอย่างนั้นนะครับเบื้องต้นนะครับก็ปักหมุดนะครับศูนย์อนุรักษ์ช้างทองคำตำบลห้วยแห้ง อำเภอแก่งคอย จังหวัดสระบุรีนะครับทีนี้ นะครับหากพี่น้องเดินทางมาจากกรุงเทพใช่ไหมนะครับก็วิ่งมาเรื่อยๆนะครับก็ผ่านนวนคร ผ่านอำเภอวังน้อย ผ่านอำเภอหนองแค ผ่านหินกองนะครับพอเลยหินกองมาประมาณสัก 3-4 กิโลเนี่ยนะครับเขาจะมี ช่องทางให้เบี่ยงซ้ายนะครับ มันจะมีป้ายบอกว่าไปนครราชสีมาให้พี่น้องออกทางซ้ายนะครับหากตรงไปเนี่ยจะไปผ่าน ตัวจังหวัดสระบุรีให้พี่น้องเบี่ยงซ้ายนะครับนั่นคือทางเลี่ยงเมืองสระบุรีนะครับก็เบี่ยงซ้ายแล้วก็วิ่งขึ้นสะพานมันจะวนไปทางขวา นะครับวิ่งไปพักหนึ่งก็จะไปเจอ สามแยกไฟแดงสี่แยกไฟแดง นะครับก็ติดไฟแดงแป๊บหนึ่งพี่น้องจากนั้นตรงไป ประมาณสัก 4-5 กิโลให้พี่น้องมองทางขวา ย้ำให้พี่น้อง